สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ ก็อ่าวันนี้นะครับจะมาสุ่มนะครับอ่าแพ็กเกจนะครับ หมื่น F นะครับจะเป็นไฮไลท์นะครับ สุ่มมาก่อนหน้านี้แต่ไม่มีเวลาลงสักทีนะครับ ก็จะลงให้เป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็จะมาสุ่มนะครับ ผมเป็นภารกิจนะครับอ่าที่เราเก็บอ่าแต้มนะครับ ผมสามเหลี่ยมแรกนะ แต่ก็คือเราเก็บได้แค่พันห้านะแล้วมันไม่สามารถแลก เอนโซได้นะครับผมเพราะว่ามันแลกไม่ไม่ครบนะ ก็เอาง่ายๆคือคำนวณแล้วมันไม่ได้พอก็คือผมอ่าเขาเรียกอะไรอ่าผมไม่ได้ทำภารกิจเลยนะ ช่วงนี้ติดงาน ก็เลยตอนนี้ได้พันห้าก็จะมาสุ่มเลย เพราะว่าสุ่มอ่านักเตะหนึ่งร้อยแปดนะครับผมก็เผื่อได้นะครับ นักเตะสามเหลี่ยมนะครับเผื่อฟุกออกนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจบไฮไลท์ปุ๊บก็มาดูคลิปนี้กันนะครับผม
โอ้โหซิบกัตโปใครเนี่ย แต่ละคน โอ้โหไม่มีสามเหลี่ยมเลยอะมันจะสุ่มมานะโอกาสแปดเปอร์เซ็นต์นะ ขอสักตัวเถอะเฮ้ยแสงอย่างนี้ กองหน้า เฮ้ย ฮาแลนด์มาว่ะ เฮ้ยฮาแลนด์มาว่ะ คุ้มนะเนี่ยโอ้โหบอกเลยมามาคู่เลยนะครับ โอเคครับมาที่ตัวสุดท้ายกัน นะครับ ทองอีกแล้ว ทองสวยๆ ขอเป็นสามเหลี่ยมอ่ะโอ้โห ไม่เป็นสามเหลี่ยมว่ะ แต่ก็ให้ฮาแลนด์มา โอเค
โอเคครับ ก็จบลงแล้วเนาะสำหรับไฮไลท์นะครับ ก็มา มา มาดูกันนะครับ ค้นหานักเตะนะครับผม ก็จะมีข้างหลังเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ ก็จะเอาไปได้นะครับผม นักเตะก็จะมี อ่า นี่นะครับผม พวกนี้นะ นี่นะครับผม ก็เราก็จะตามล่าเขากันนะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผม ในนี้มันมีเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผม มีเปอร์เซ็นต์ได้อยู่นะ นี่นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะ มีเลโอเนลเมสซี่เนาะ น่า น่า น่าสนใจนะครับ นี่ครับ พวก อ่า ไอคอนก็น่าสนใจเยอะแยะนะฮะ แต่ แต่อยู่ที่ดวงล้วนๆนะว่าจะได้ไหมนะครับผม โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าจับได้อัด โอเค อัดวิดีโอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา เริ่มเลยนะครับผม ถ้าทีละสิบเลย ห้าร้อย อ่ะ สิบอันแรกก่อนเลยนะครับผม ขอ สามแสงแล้วกันนะครับ สองแสงนะครับ โอเค ต่อไปสามแสงไป มา มีลุ้นไหม ขอเหอะ สามเหลี่ยม เอซีมิลาน โอ้ ไม่มีนะ มีแววไหม โอ้โห มาเป็นพรึบเลย แต่ไม่มีแววเลยนะ สิบตัวได้หนึ่งตัวการันตีแน่นอนนะครับผม ก็มาอีกสิบตัวนะครับผม ไป อันนี้แสงเดียวพอ โกเลย แสงเดียวปุ๊บไปเลย ปั๊บ ปุ๊บ อย่าบอกนะ โอ้ ตายแล้วชุบ โอเค ต่อไปสิบแสงสุดท้ายนะครับผม สิบอันสุดท้ายนะ เพราะว่าเปิดไม่ต้องลุ้นทีละตัว เปิดลุ้นตัวตัวเดียวเลยเผื่อฟุกออกนะ ขอเถอะ ขอตัวนี้ กองหลังก็ได้ กองหลังก็ได้ มา หนึ่งในร้อย ไป แสงมา เยอรมัน อะไรเอ่ย โอ้โห ใครเนี่ย ไม่ออกนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบไปประมาณเท่านี้นะ ตามล่าไม่สำเร็จนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผม อัปเดตนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ ว่า อ่า จะเป็นยังไง อัปเดตมาแล้วนะครับ นี่ก็คือโฉม หน้าทีมที่จะเอาไปลุยในภาคต่อไปนะครับ ที่เอาไปได้ก็จะมีแค่ฮาแลนด์นะครับผม แล้วก็กิริสตัวแจกนะ แล้วก็จะเป็นอ่าแบ็ก อาร์ บี นะครับ ของไบรตันนะครับผม แล้วก็จะเป็นฟานไดแล้วก็ซานตินะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ที่ได้ไปต่อนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว เจอกันภาคหน้านะครับผม ภาคนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม